สวัสดีครับ รับทำสีระบบ 2K จากช่างแอ๊ดอีกแล้วนะครับ เที่ยงวันศุกร์นะครับ ทำสีระบบ 2K งานตัวนี้เป็นของ NSR RR นะฮะ ลูกค้าสั่งเคลือบทับสติกเกอร์นะครับผม เงาจริงไรจริงนะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เราเคลือบให้ไม่ห่วงแลกเกอร์นะครับ ลองสอบถามดูได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับผม ร้านอยู่อุดรนะครับ แถวนาข่าแถวสนามซุปเปอร์แดกนะครับ ลองเข้ามาสอบถามดูได้ครับ มาดูงานอีกรอบนึงนะครับ กล้องโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณมากครับผม ที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ